ผู้หญิงได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนชายที่รู้จักกันมา 9 ปี อีกฝ่ายประกาศอย่างกระทันหันว่าเขาจะแต่งงานในอีก 4 วัน เมื่อได้ยินข่าวนี้ เธอล้มลงกับพื้นทันที เพราะทั้งสองเคยมีข้อตกลงกัน ถ้าทั้งสองยังโสดเมื่ออายุ 28 ปี ก็จะได้แต่งงานกัน และเมื่อได้รับโทรศัพท์นี้ เหลือเวลาอีกเพียง 3 สัปดาห์ถึงวันเกิดปีที่ 28 ของเธอ เธอคิดว่าไม่โทรมาเพื่อขอเธอแต่งงาน ขณะที่เธอกำลังลังเลว่าจะตอบตกลงหรือไม่ แต่กลับมีข่าวที่เหมือนฟ้าผ่าเข้ามา ฉันโทรหาคุณเพราะฉันเจอคนรัก ฉันไม่เคยรักใครมากขนาดนี้มาก่อน จูลี่ เราจะแต่งงานกันในวันอาทิตย์ เมื่อได้ยินข่าวนี้เธอเริ่มตกใจ จนถึงตอนนี้เธอเข้าใจว่าไม่สำคัญกับเธอมากแค่ไหน จูลี่ ฉันกลัว เราควรคุยกันดีกว่าฉันต้องการคุณ ถ้าคุณไม่มาหาฉันจะไม่สามารถทนได้ ได้โปรดมาที่นี่เถอะ เธอไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับมันอย่างไร จูลี่และเมย์เป็นเพื่อนร่วมชั้นในมหาวิทยาลัย ในปีที่2ของมหาวิทยาลัยทั้งสองตกหลุมรักกัน ทั้งสองมีความรักกันเพียงแค่1 เดือน จูลี่จึงขอเลิก เพราะเธอปรารถนาความเป็นอิสระไม่ต้องการถูกความรักผูกมัด ไม่แม้จะรู้สึกเศร้ามากในตอนนั้น แต่เขาก็เคารพการตัดสินใจของจูลี่ เพียงแต่เขาพูดอย่างเสียดายว่าจูลี่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเขาตลอดไป จูลี่ในตอนนั้นรู้สึกซาบซึ้งจนร้องไห้หนัก หลังจากนั้นในช่วงเวลา 9 ปี ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนที่พูดคุยกันได้ทุกเรื่อง พวกเขาแบ่งปันความรู้สึกของกันและกัน ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในชีวิตมาหลายครั้ง มีครั้งหนึ่งไม่ดื่มมากเกินไป ไม่ใช้มีดโกนกรีดที่มือของทั้งสองคนคนละ1 รอย ทั้งสองสาบาน ถ้าถึงอายุ 28 ปีแล้วยังโสด พวกเขาจะแต่งงาน หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีก ขณะที่การเตรียมงานวันเกิดอายุ 28 ปีของจูลี่กำลังมาถึง เธอกลับเริ่มคาดหวังว่าไม่จะขอแต่งงานกับเธอหรือไม่ แล้วจะตอบเขาอย่างไรดี ใครจะรู้ว่าที่รอคอยกลับเป็นข่าวว่าไม่จะแต่งงาน เหลือเวลาเพียง 4 วัน เธอเริ่มรู้สึกกังวล ดังนั้นเธอจึงไปหาจอร์จเพื่อนชายของเธอเพื่อขอความช่วยเหลือ สุดท้ายเธอตัดสินใจที่จะไม่สนใจอะไรและไปหาใหม่ ไม่ว่าจะอีกฝ่ายจะเป็นนางงามหรือใครก็ตาม จอร์จฉันไม่สามารถสูญเสียเขาได้ ฉันต้องเอาเขากลับมา ในฝูงชนที่แออัด พวกเขาพบกัน พวกเขาทักทายกันอย่างใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อน เมื่อไม่หันหลังกลับ มีเงาคนที่มีชีวิตชีวาและสวยงามเดินเข้ามาในฝูงชน เธอคือคู่หมั้นของไมชื่อเสี่ยวจิน เธอมาจากครอบครัวที่มีฐานะดี เป็นสาวสวยที่ร่ำรวยอย่างแท้จริง เมื่อพบกันเธอก็ให้จูลีกอดอย่างอบอุ่น บุคลิกที่มีชีวิตชีวาและร่าเริงของเสี่ยวจินทำให้จูลีรู้สึกถึงความรู้สึกอันตรายอย่างลึกซึ้ง เสี่ยวจินเชิญจูลีให้เป็นเพื่อนเจ้าสาวของเธอ ยังให้จูลี่เลือกชุดที่หรูหรา คุณชอบสีดอกนาร์ซิสซัสไหม เพื่อนหญิงไม่ใส่เหมือนกันเหรอ
All wore the same dress.
คุณไม่สามารถคุณต้องมีเอกลักษณ์ถึงจะพอใจ
You were distinctive.
เสี่ยวจินดูเหมือนจะไม่สนใจความสัมพันธ์ระหว่างจูลี่กับไมค์กลับยินดีต้อนรับจูลี่อย่างเปิดเผย นี่ทำให้จูลี่รู้สึกถึงความไม่ธรรมดาของเสี่ยวจิน ต้องใช้กลยุทธ์สักหน่อยเพื่อจะเอาไมค์กลับมา เวลามีจำกัด เธอต้องเร่งแผนให้เร็วขึ้น ดังนั้นเธอจึงเปิดเผยข้อบกพร่องของไมค์ต่อหน้าเสี่ยวจิน ในฐานะนักข่าวกีฬาไม่เพียงแต่เงินน้อยยังมีเรื่องยุ่งมาก เวลานอนมักจะกรน เวลาดื่มซุปมักจะมีเสียงแปลกๆเป็นต้น เสี่ยวจินก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับข้อบกพร่องเหล่านี้เช่นกัน แต่เธอเชื่อว่าการรักใครสักคนต้องยอมรับทุกอย่างของเขา หลังจากที่ฉันระบุข้อบกพร่องทั้งหมดของเขา
Faults.
ฉันตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง
My life.
ยอมรับข้อบกพร่องของเขา ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงรักเขาก็ควรจะยอมรับทั้งหมด
Loving him means loving all of him.
เธอก็เข้าใจตำแหน่งของจูลี่ในใจของไมค์แต่ทั้งหมดนี้ได้กลายเป็นอดีตไปแล้ว ต่อไปนี้จะมีแค่เธอที่ใช้ชีวิตอยู่กับเขา เธอคืออุดมคติของเขา ฉันคือความรักของเขา คำพูดของเสี่ยวจินทำให้เธอนั่งไม่ติด เจ็บปวดลึกๆในใจของเธอ พวกเขาไปบาร์ด้วยกันเพื่อดื่มและผ่อนคลาย จูลี่และไมสั่งเครื่องดื่มชนิดเดียวกันอย่างเข้าใจ พวกเขายังคงรู้จักความชอบของกันและกันดี จูลี่ตั้งใจที่จะพูดคุยและหัวเราะกับไมต่อหน้าเสี่ยวจิน ทิ้งเสี่ยวจินไว้ข้างๆ รู้ว่าเสี่ยวจินร้องเพลงไม่เป็นจังหวะ ยิ่งไปกว่านั้นยังตั้งใจที่จะแกล้งให้เธอร้องเพลงต่อหน้าทุกคน ทุกคน กรุณาปรบมือเพื่อยินดีต้อนรับเสียงร้องที่แย่ จินฮวาไล ร้องเพลงสักเพลง เห็นชัดว่าไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เสี่ยวจินจึงต้องร้องด้วยความกลัว ฉันไม่รู้ จะทำอย่างไรดี
Myself. Don't know
ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี
you with myself.
แน่นอนว่าไม่มีประโยคไหนที่อยู่ในจังหวะเลย จูลี่ตั้งใจจะดูเธอทำตัวน่าอายต่อหน้าสาธารณะ แต่ผลลัพธ์กลับเกินความคาดหมาย ผู้ชมในงานดูเหมือนจะถูกความกล้าหาญของเสี่ยวจินสะกดจิต ต่างก็ปรบมือให้กำลังใจเธอ เสี่ยวจินยิ่งปลดปล่อยตัวเองจากความกดดันในใจ เธอร้องเพลงทั้งหมดจบในครั้งเดียว มายิ่งชื่นชมความกล้าหาญของเธอ ทั้งสองจูบกันอย่างมีอารมณ์ เสียงแย่ แย่มาก จูลี่ที่อยู่ข้างๆโกรธจนหน้าเขียว แผนเล็กๆครั้งที่แล้วไม่สำเร็จ คราวนี้จูลี่มีแผนใหม่ เธอรู้ว่าไม่รักงานของเขา ดังนั้นเธอจึงชักชวนเสี่ยวจินให้ไม่เปลี่ยนงานปัจจุบัน ที่นั่งเครื่องบินแย่ๆโรงแรมเก่าๆอาหารแย่ๆ ไม่มีบ้านไม่มีหลักฐานเหงา การเขียนรายงานที่ไม่ได้ลงตีพิมพ์มีอะไรไม่ดี
Boy, what's not to love?
ทำไมเขาถึงไม่เปลี่ยน
For running, say, a
ทำงานในบริษัทใหญ่เหมือนพ่อของคุณ
complex conglomerate like your father's.
เสี่ยวจินรู้ว่างานของเขามักจะต้องเดินทางไปทั่ว ก็รู้สึกสงสารเขามาก เมื่อพวกเขากินข้าวด้วยกัน จูลี่ตั้งใจใส่เสื้อผ้าสวยงาม ยืนข้างๆรอคอยช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะแตกสลาย เธอก็กลับไปอยู่กับไมค์อีกครั้ง หลังจากที่เสี่ยวจินพูดความคิดของตัวเองออกมา ทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง ขอโทษที่ทำให้แผนของคุณพังแต่โชคดีที่ตอนนี้ยังไม่สายเกินไป หมายความว่าไง แล้วชีวิตของฉันจะเป็นยังไง งานที่มีเงินเดือนต่ำและไม่มีศักดิ์ศรี น่าเสียดายที่ฉันรักงานนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆล่ะ งานของฉันไม่ดีพอฉันไม่ดีพอ ไม่คิดว่าเสี่ยวจินจะยอมแพ้ทันที พูดถูกแล้ว ฉันผิด ตกลงกันแล้วกลับคำฉันไม่ควรทำแบบนี้ ให้อภัยฉันเธอลืมเรื่องนี้ไปไม่อย่างนั้นฉันจะตาย
Girl, just die.
ช่วยด้วย ดังนั้นทั้งคู่จึงคืนดีกันทันที ทำให้จูลี่ไม่คาดคิด แผนการของเธอไม่สำเร็จ กลับทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เธอที่ไม่มีทางออก คืนวันนั้นโทรหาจอร์จเพื่อบอกเล่าความรู้สึกในใจ หลังจากเมาในคืนหนึ่ง จอร์จกังวลว่าเธอจะมีปัญหาอะไร เช้าตรู่เขาขึ้นเครื่องบินมาหาเธอ จูลี่ระบายความทุกข์ให้จอร์จฟัง ที่จริงแล้วเสี่ยวจินไม่ได้แย่ขนาดนั้น กลับกลายเป็นว่าเธอน่ารักและอ่อนแอ ถ้าทั้งสองไม่ใช่คู่แข่งในความรัก เธอก็จะชอบบุคลิกของเสี่ยวจินมาก แต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับความสุขตลอดชีวิตของเธอ เธอต้องใช้วิธีการที่จำเป็น เธอเชื่อเสมอว่าตัวเองคือคนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับไมค์เขา perfect เกินไป ทำไมตอนนั้นฉันถึงไม่สังเกตเห็น แต่จอร์จก็สนับสนุนเธอ แทนที่จะใช้กลยุทธ์ลับๆ ดีกว่าที่จะบอกความรู้สึกกับไมค์ตรงๆ ให้สิทธิ์ในการเลือกกับไมค์ถึงแม้ว่าวิธีสารภาพรักนี้จะดูงุ่มง่าม แต่ก็นับว่าเธอกล้าหาญเพื่อความสุขของตัวเองสักครั้ง ในอนาคตเธอจะไม่เสียใจ ภายใต้การชักชวนของไมค์จูลี่ตื่นเต้นมากเมื่อพบไมค์เพื่อสารภาพรัก ยังไม่ทันที่เธอจะพูด ไมค์กลับหยิบกล่องออกมาให้จูลี่ ช่วยเก็บให้ดีนะ อะไรหรือ แหวน ทำไมถึงให้ฉัน ฉันไม่ใช่สกอต
Got it with it.
ฉันคิดว่าฉันไม่กรุณา บรรยากาศตึงเครียดถึงจุดนี้ จูลี่ที่ตั้งใจจะพูดต้องกลืนคำพูดกลับไป เมื่อเห็นว่าแผนไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ จูลี่จึงต้องเอาจอร์จออกมาเพื่อช่วย ยังบอกว่าจอร์จกับเธอมั่นกันแล้ว ยินดีด้วย อะไรนะ ฉันบอกเขาแล้วว่าการมั่นไม่ต้องปิดบัง
You really shouldn't be ashamed of it.
เดิมที่เป็นการสารภาพรักของจูลี่ แต่กลับกลายเป็นการเปิดเผยความรู้สึกของเธอ เมื่อได้ยินข่าวว่าจูลี่มั่น ไม่กลับไม่แสดงความดีใจที่ควรจะเป็น กลับทำหน้านิ่งตลอด และเมื่อเสี่ยวจินรู้ข่าวนี้ กลับแสดงออกถึงความตื่นเต้นอย่างผิดปกติ ดูเหมือนว่าจะไม่กังวลว่าโจลี่จะมาชิงไมค์ไปตลอดเวลา ในงานเลี้ยง ทุกคนเริ่มสอบถามเกี่ยวกับประวัติความรักของโจลี่และจอร์จ จอร์จเริ่มเข้าสู่โหมดการแสดงของเขา เขาเล่าเรื่องราวความรักของทั้งสองอย่างมีชีวิตชีวา เขาจงใจทำท่าทางสนิทสนมกับโจลี่ต่อหน้าไมค์ แต่ไมค์กลับจ้องมองทั้งสองอย่างแน่วแน่ จอร์จเห็นจากสีหน้าที่ไม่มีอารมณ์ของเขา ดูเหมือนว่าเขายังใส่ใจโจลี่อยู่ในใจ ดังนั้นก่อนที่จะออกเดินทางในวันถัดไป เขายังสนับสนุนโจลี่ให้เผชิญหน้ากับความจริง ดังนั้นโจลี่จึงไปหาไมค์และสารภาพกับเขาเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของจอร์จ ฉันต้องยอมรับว่า เมื่อคุณบอกว่าจะแต่งงานกับจอร์จ
Percaya.
ฉันรู้สึกแปลกมาก คุณรู้สึกอิจฉาหรือ บ้า คำพูดของไมค์ทำให้เธอเห็นความหวังที่เลือนรางอีกครั้ง ทั้งสองคนกลับขึ้นเรือสำราญอีกครั้ง ใช้เวลาช่วงบ่ายที่แสนสบายร่วมกัน ไมค์สารภาพกับจูลี่ เธอยังคงเป็นผู้หญิงที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแยกทางกันมานาน แต่ตั้งแต่ได้พบกับเสี่ยวจิน ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เสี่ยวจินบอกว่าความรักต้องกล้าพูดออกมา มิฉะนั้นช่วงเวลานั้นจะพลาดโอกาสจากกัน ช่วงเวลานั้น พวกเขามองกันด้วยความรัก แต่ไม่เริ่มหลบสายตาที่ร้อนแรงของจูลี่ ในช่วงเวลานี้จูลี่เข้าใจ ว่าเธอยังรักไมค์อยู่ในใจ ต้องโทษตัวเองที่เคยเอาแต่ใจ ไมค์เชิญจูลี่เต้นรำบนเรือสำราญ เขาร้องเพลงรักที่เคยเป็นเพลงของพวกเขา และจูลี่ก็ปล่อยน้ำตาอย่างเงียบๆ เธอรู้ว่ามันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะได้อยู่ด้วยกัน ความรู้สึกไม่ยอมรับและเสียใจพุ่งเข้ามาทำให้เธอเกือบจะสูญเสียสติไป ในที่สุดเธอตัดสินใจที่จะเสี่ยงเพื่อความสุขของตัวเอง วันถัดไป จูลี่ไปหาพ่อของเสี่ยวจินเพื่อพูดคุยเรื่องต่างๆ ในขณะที่เขายุ่งอยู่ เธอแอบเข้าไปในสำนักงานของเขา เธอส่งอีเมลในนามของพ่อของเสี่ยวจินไปยังไมค์ถึงเจ้านายของไมค์แล้วใช้ข้ออ้างให้เขามาที่บริษัทของพ่อของเสี่ยวจินเพื่อช่วยงาน แล้วให้เขาไล่ไมค์ออก เพื่อทำให้การทำงานของไมค์พัง ทำลายชีวิตคู่ของเสี่ยวจินและไมค์แต่เมื่อเธอเขียนอีเมลเสร็จ เธอกลับเริ่มลังเลทำให้ไมค์สูญเสียอาชีพที่เขารัก สูญเสียคนที่เขารัก นี่คือผลลัพธ์ที่เธอต้องการเห็นจริงๆเหรอ แต่ถ้าเธอลบอีเมลนี้ เธอก็จะไม่มีโอกาสอะไรเลย ในที่สุดสติของเธอก็ชนะอารมณ์ เธอจึงบันทึกอีเมลไว้ แต่วันพรุ่งนี้คือวันแต่งงานของไมค์และเสี่ยวจินแล้ว ตอนกลางคืนเธอเริ่มรู้สึกตื่นตระหนก เธอนำไมค์ไปที่ด้านล่างของอาคารสำนักงานของพ่อเสี่ยวจิน เธออยากจะส่งอีเมลนั้นออกไป แต่ประตูใหญ่ปิดแล้ว วันถัดไปเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์อาคารก็ไม่มีใครทำงาน เธอกลับไปที่โรงแรมด้วยความรู้สึกผิดหวัง พอออกจากลิฟต์ไมค์ก็เรียกเธอไว้ สิ่งนี้มันสำคัญกับคุณขนาดนั้นเลยเหรือ ใช่ ขณะที่เขากำลังจะไปหยิบกุญแจเพื่อเปิดประตู ไม่คาดคิดว่าอีเมลนั้นถูกส่งออกโดยเลขาของพ่อเสี่ยวจิน และมันก็อยู่ในมือของไมแล้ว ไมรีบโทรไปสอบถามเสี่ยวจิน เสี่ยวจินรู้สึกงงงวยมาก ดังนั้นทั้งสองจึงมีการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงทางโทรศัพท์ จูลี่นั่งอยู่คนเดียวที่หน้าประตูห้องอย่างกระวนกระวาย ไม่กี่นาทีต่อมาไมเปิดประตูห้อง เกิดอะไรขึ้น จบแล้ว เธอปฏิเสธบอกว่าฉันบ้าเป็นคนขี้ระแวง จูลี่คิดว่าครั้งนี้เธอสามารถหยุดพวกเขาจัดการแต่งงานได้สำเร็จ ในใจรู้สึกตื่นเต้นมาก เธออยากเชิญไมไปเดินเล่นเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ แต่ไมที่เพิ่งสูญเสียคนรักไปดูเหมือนจะขาดวิญญาณ ตอนนี้เขาแค่อยากอยู่คนเดียวอย่างเงียบๆ จูลี่มองไปที่แผ่นหลังที่เหงาของไมแต่ในใจกลับรู้สึกเจ็บปวด นี่คือผลลัพธ์ที่เธอต้องการจริงๆหรือ อย่างไรก็ตามในวันถัดมาไมไม่ได้ยกเลิกงานแต่งงาน ไมกังวลว่าสาวน้อยจินจะคิดมาก เขาให้จูลี่ไปช่วยดูสถานการณ์ของจิน ดังนั้นจูลี่จึงกลายเป็นเครื่องส่งสารของทั้งสอง ทั้งคู่ต่างก็รักกันอย่างลึกซึ้ง แต่ต่างฝ่ายต่างก็อยากให้อีกฝ่ายยอมก่อน แม้ว่าจูลี่จะมีความคิดส่วนตัว แต่เธอก็ส่งต่อความรักของทั้งสองอย่างไม่มีเงื่อนไข เมื่อจินยืนยันความรู้สึกของไมอีกครั้ง เขาพูดว่า แต่งงานกับฉันเถอะ จินดีใจจนผลักจูลี่ล้มลงบนพื้น เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนกำลังจะคืนดีกันเหมือนเดิม จูลี่ไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้อีกต่อไป ในที่สุดเธอก็รวบรวมความกล้าเพื่อบอกความรู้สึกกับไมค์มาร์ค ฉันรักคุณ ฉันรักคุณมานาน9 ปีแต่ฉันก็หยิ่งเกินไปและกลัว เมื่อเผชิญกับความจริงตอนนี้ฉันรู้สึกกลัวมาก ฉันรู้ว่าตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะพูด แต่ฉันต้องขอให้คุณช่วยเรื่องนี้
Favor to ask of you.
เลือกฉันแต่งงานกับฉัน ให้ฉันทำให้คุณมีความสุข เธอไม่สามารถควบคุมตัวเองและจูบไมค์แต่ไม่กลับผลักจูลี่ออกไปทันที และฉากนี้ถูกจินเห็นตั้งแต่แรก เธอไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าและวิ่งหนีไป ไม่เห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตามไป จูลี่ก็วิ่งตามไปไม่ยอมปล่อย เธอโกรธและโทรหาโจจิ ทั้งที่เธอได้สารภาพรักกับไมตามวิธีของเขาแล้ว ทำไมเขายังเลือกที่จะทิ้งเธอและเลือกจิน ความรู้สึกไม่ยุติธรรมและความไม่พอใจในใจของเธอพุ่งขึ้นมา ไมกำลังตามจีบจินอยู่หรือ เธอกำลังตามไมอยู่หรือ ใครตามเธอไม่มีใครเข้าใจไหม ไม่รักจิน
Is your answer, Kimmy?
ใช่ จูลี่ก็รู้ว่าเขาไม่รักเธอ ช่วยด้วยงานแต่งงานจะจัดขึ้นตอน6 โมง
6 p.m.
เธอมีโอกาสทำสิ่งที่ถูกต้องเหลือแค่เล็กน้อยแล้ว
To do the right thing.
คำพูดของจอร์จทำให้จูลิตัสหวังในขณะนั้นเธอเพิ่งรู้ว่าไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ไม่ว่าเมื่อก่อนทั้งสองจะใกล้ชิดกันแค่ไหน ก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว และตอนนี้ตัวละครหญิงข้างๆไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนอื่นแล้ว เธอวิ่งตามไปจนถึงสถานี ท่ามกลางฝูงชนเธอเรียกชื่อไม่ไม่หยุด แต่เขาก็ไม่หันกลับมา มองเขาหายไปต่อหน้าอย่างช่วยไม่ได้ ใจของเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เมื่อเธอออกมา กลับเห็นไม่นั่งอยู่คนเดียวอย่างหมดหวัง นั่งอยู่มุมหนึ่งของห้องรอรถ เธอเดินไปนั่งข้างไมค์สุดท้ายจูลีรวบรวมความกล้าเปิดใจทุกอย่างกับไมค์อีเมลที่วอเตอร์ส่งให้เจ้านายของคุณ
Your boss.
เป็นฉันที่เขียน ฉันเป็นคนเลว คุณบ้าไปแล้วหรือ จูลี่รู้ว่าการกระทำตามใจตัวเองของเธอทำให้เกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ ในขณะนี้เธอได้ถอดท่าทางที่เคยหยิ่งผยองออก เธอแค่ต้องการขอโทษไมค์และไมค์ที่สงบลงก็ไม่โกรธมากนัก เขารู้สึกขอบคุณจูลี่สำหรับความรู้สึกที่มีให้เขาทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย แต่ในใจของเขาในขณะนี้มีเพียงเสี่ยวจิน และจุดประสงค์ที่มาที่สถานีก็คือการรอเธอ ที่นี่คือสถานที่ที่เขาขอเสี่ยวจินแต่งงาน นึกถึงวันนั้น ไม่ต้องไปต่างจังหวัดเพื่อสัมภาษณ์ เมื่อรถไฟเริ่มเคลื่อนตัวอย่างช้าๆทั้งสองยังรู้สึกไม่อยากจากกัน พวกเขารู้สึกถึงความรักที่ลึกซึ้งของกันและกัน สุดท้ายไมค์ก็พูดขอเสี่ยวจินแต่งงานออกมาอย่างตรงไปตรงมา สัญญาตลอดชีวิต หลังจากฟังเรื่องราวของทั้งสอง จูลี่เข้าใจว่าเธอแพ้อย่างสิ้นเชิง เมื่อรู้สึกตัวแล้ว เธอแค่ต้องการทำสิ่งหนึ่งให้กับพวกเขาอีกครั้ง นั่นคือการช่วยเพื่อนที่ดีที่สุดของเธอคืนคนรักของเขา เธอค้นหาที่อยู่ของเสี่ยวจินไปทั่ว สุดท้ายเธอก็พบเสี่ยวจินที่ห้องน้ำใกล้ๆ แต่ตอนนี้เสี่ยวจินเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่อจูลี่ เธอเพิ่งเข้าใจในตอนนี้ จูลี่หลอกตัวเองมาตั้งแต่แรก เธอได้ระบายความเกลียดชังทั้งหมดใส่จูลี่ ฉันแพ้ 10เขาไม่รักฉัน 11เขารักคุณ 12ใน3วันที่ผ่านมาฉันทำเรื่องเลวร้ายมากมาย 13ฉันอยากพาคุณไปโบสถ์ 14ให้คุณเดินบนพรมแดง 15แต่งงานกับคุณคนในฝันของฉัน 16แต่ไม่ใช่การจับฉลาก 17เขาต้องการแต่งงานกับคุณ 18มองดูแววตาที่จริงใจของจูลี่ 19เสี่ยวจินในที่สุดก็ให้อภัยจูลี่ 20สุดท้ายทั้งสองคนก็ได้คืนดีกัน 21งานแต่งงานของไมค์และเสี่ยวจินยังคงดำเนินต่อไป 22 จูลี่สวมชุดที่เสี่ยวจินเตรียมไว้ให้เธอ ชุดเดรสสีดอกทิวลิปเดินเข้าสู่งาน เธอมอบคำอวยพรที่จริงใจที่สุดให้กับคู่บ่าวสาว เพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน แต่งงานกับผู้หญิงที่ดีที่สุด ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความขมขื่นและความเสียใจ รอให้เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้เสร็จ ไม่พาน้องทองออกจากสถานที่จัดงาน จูลี่ตั้งใจจะไปกล่าวคำอำลาครั้งสุดท้าย แต่กลับติดอยู่ในฝูงชนที่แออัด ใครจะรู้ว่าไม่กลับมาอีกครั้ง และให้การกอดที่ลึกซึ้งกับเธอ ในช่วงเวลานี้เธอเฟนหลีได้ปล่อยวาง จูลี่นั่งอยู่คนเดียวอย่างเหงาในงานเลี้ยง ขณะนั้นจอร์จโทรหาเธอ เขารู้ว่าจูลี่ในตอนนี้ต้องรู้สึกเศร้าใจมาก เขาปลอบเธออย่างต่อเนื่องทางโทรศัพท์ทำให้เธอหัวเราะ ใครจะรู้ว่าเขามาที่งานอย่างเงียบๆ ในช่วงเวลานี้ใบหน้าของจูลี่ในที่สุดก็เผยรอยยิ้ม พวกเขาเต้นรำร่วมกันในลานเต้นรำ การมีจอร์จอยู่เคียงข้างทำให้เธอออกจากความทุกข์ได้อย่างรวดเร็ว การรักกันมันง่ายเกินไป การลืมมันยาวนานเกินไป ความรู้สึกบางอย่างที่พลาดไป ก็ไม่สามารถหันกลับไปได้อีก บางคน เพียงแค่หันหลัง ก็เป็นทั้งชีวิต เมื่อรู้สึกตัว ก็สายเกินไป ก็เหลือเพียงความอิจฉาและความเสียดาย ดังนั้น อย่าให้ความหยิ่งและความกลัวไล่ผู้ชายที่ใช่ของคุณไป และอย่าเก็บความรักไว้ในใจอย่างแอบแฝง ความรักต้องกล้าที่จะพูดออกมา แบบนี้จะไม่ทำให้มีความเสียใจตลอดชีวิต